ยุโรปเนี่ยกำลังเผชิญกับคลื่นความร้อนแบบที่ไม่เคยมีมาก่อนในประวัติศาสตร์นะคะ สอดคล้องกับที่นักวิทยาศาสตร์เคยออกมาคาดการณ์ว่าถ้าโลกยังเป็นแบบนี้อีก 3 ปีข้างหน้าอุณหภูมิสูงทะลุปรอทแน่นอนทรายมีเรื่องเล่าเอาเรื่องนี้มาฝากกันค่ะ ตอนนี้หลายประเทศในยุโรปกำลังเผชิญกับสภาพอากาศร้อนจัดค่ะ อย่างที่ฝรั่งเศสเนี่ยเขาออกมาเตือนภัยระดับสีส้มเลยนะคะ ซึ่งถือว่าเป็นระดับที่ร้ายแรงที่สุดเป็นลำดับที่ 2 ในพื้นที่ 84 แคว้นจากทั้งหมด 96 แคว้น เป็นสถานการณ์ที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนเลยค่ะ ทำให้สถานศึกษากว่า 200 แห่ง จะต้องปิดทำการหรือว่าปิดไปบางส่วน ในส่วนของสเปนและโปรตุเกสก็ไม่ต่างกันเลยนะคะ มีการบันทึกสถิติวันที่ร้อนที่สุดค่ะในเดือนมิถุนายน อย่างที่แคว้นอันดาลูเซียทางตอนใต้ของสเปนเนี่ย อุณหภูมิพุ่งสูงถึง 46 องศาเซลเซียส ส่วนในเมืองโมราทางตอนกลางของโปรตุเกส อุณหภูมิก็สูงถึง 46.6 องศาเซลเซียส เช่นเดียวกัน อิตาลียิ่งแล้วใหญ่เลยค่ะ มีการประกาศเตือนภัยคลื่นความร้อนที่ระดับสูงสุดถึง 21 เมืองเลยนะคะ ครอบคลุมไปถึงกรุงโรมค่ะ มิลาน แล้วก็เวนิสด้วย ทางด้านการแพทย์ฉุกเฉินของอิตาลีก็ออกมาเปิดเผยเช่นกันนะคะ ว่าทางโรงพยาบาลเนี่ยต้องรับผู้ป่วยฉุกเฉิน โดยเฉพาะผู้ป่วยที่เป็นโรคลมแดดเพิ่มขึ้นถึง 10% เช่นเดียวกับสหราชอาณาจักรแล้วก็เยอรมนีนะคะที่อุณหภูมิสูงทุบสถิติไปเรียบร้อยแล้ว อีกประเทศหนึ่งที่หนักเลยก็คือกรีซค่ะ ก็อุณหภูมิพุ่งสูงไปเกือบ 40 องศาเซลเซียสติดต่อกันหลายวัน โดยเฉพาะเมืองใกล้ชายฝั่งอย่างกรุงเอเธนส์นะคะ ก็เกิดไฟป่าด้วยเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมา ทำให้บ้านเรือนประชาชนได้รับผลกระทบอย่างหนัก แล้วประชาชนก็ต้องอพยพหนีตายกันด้วย ไม่เพียงแค่ฝั่งยุโรปเท่านั้นนะคะ แต่ว่าถ้าติดตามข่าวมาเรื่อยๆตั้งแต่เดือนพฤษภาคมเป็นต้นมาเนี่ย ฝั่งเอเชียก็ได้รับผลกระทบหนักเช่นเดียวกัน อย่างเช่นที่เกาหลีใต้ จีน เมืองใหญ่อย่างเซี่ยงไฮ้นะคะ หรือว่าไต้หวัน ก็ต้องเผชิญกับสภาพอากาศที่ร้อนจัด ส่งผลกระทบต่อชีวิตความเป็นอยู่ชีวิตประจำวันของผู้คนเป็นอย่างมาก สถิติผู้ป่วยที่ถูกส่งตัวไปรักษาในโรงพยาบาลในแผนกฉุกเฉิน พวกโรคลมแดดต่างๆ หรือว่าอยู่ดีๆ เดินๆอยู่ก็ล้มลงไปเลยเนี่ย ก็พบมากเช่นเดียวกัน ก่อนหน้านี้มีนักวิทยาศาสตร์ที่มีความเชี่ยวชาญทางด้านโลกร้อนกว่า 60 คน เขาเคยออกมาเปิดเผยนะคะ ถึงความกังวลของสภาวะโลกร้อนในโลกของเราที่จะทวีความรุนแรงมากขึ้นเรื่อยๆ นักวิทยาศาสตร์เนี่ยบอกว่าถ้าโลกยังคงปลดปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ที่ทำให้เกิดสภาวะโลกร้อนเท่าปริมาณในปัจจุบันนี้นะคะ จะส่งผลให้อุณหภูมิเฉลี่ยทั่วโลกเนี่ยพุ่งสูงขึ้นทะลุเส้นตายภายใน 3 ปีข้างหน้าค่ะ นักวิทยาศาสตร์บอกด้วยนะคะว่าจริงๆแล้วมีสัญญาณเตือนมาตั้งแต่ปี 2567 ว่าอุณหภูมิทั่วโลกเนี่ยกำลังพุ่งสูงขึ้นเรื่อยๆค่ะ แล้วก็จะทะลุเส้นตายภายในไม่ช้า สาเหตุส่วนใหญ่ก็เกิดจากกิจกรรมของมนุษย์เนี่ยแหละค่ะทั้งการปล่อยก๊าซเรือนกระจกที่มีผลต่อสภาวะโลกร้อนรวมไปถึงการตัดไม้ทำลายป่าที่ปัจจุบันนี้ก็ยังคงมีให้เห็นอยู่มากนะคะรวมไปถึงการรักษาสิ่งแวดล้อมด้วย ธรรมชาติกำลังส่งสัญญาณเตือนอะไรบางอย่างกับเราอยู่ตลอดเวลานะคะเพราะฉะนั้นนี่จึงเป็นอีกภารกิจหลักที่ไม่ใช่แค่ประเทศใดประเทศหนึ่งแต่ว่าทั่วโลกคงจะต้องหันมาให้ความสำคัญแล้วก็รับผิดชอบร่วมกัน ส่วนคลิปหน้าทรายมีเรื่องเล่าจะเอาเรื่องอะไรมาฝากกันอีกฝากติดตามกับสืบจากข่าวค่ะ